สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้ว ซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดเรื่องทฤษฎีจำนวนเหมือนเดิม โอเค วันนี้ก็จะเป็นข้อที่ แปดจุดสาม ซึ่งเราก็ไปดูโจทย์กันเลย ให้ A B C X Y เป็นจำนวนเต็ม จงพิสูจน์ว่าถ้า A น้อยกว่า ศูนย์ แล้ว เอ เอ็กซ์ มากกว่า เอ วาย ก็ต่อเมื่อ x น้อยกว่า y อืม ก็คือ โอเค ขั้นตอนแรกเราก็มาเขียนการพิสูจน์กันเลยอืม ซึ่งในข้อนี้เนี่ย เราก็จะพิสูจน์ทั้งขาไปแล้วก็ขากลับ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลย ก็คือให้ A X Y เป็นจำนวนเต็ม อืม ขั้นตอนแรกเราก็จะมาทำขาไปกันก่อน ซึ่งจากโจทย์เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเกี่ยวกับเรื่องน้อยกว่ามากกว่าใช่ไหม ซึ่งน้อยกว่ามากกว่าเนี่ยก็จะมีบทนิยาม เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูบทนิยามกันก่อน บทนิยาม ก็คือให้ A B เป็นจำนวนเต็ม โดยที่ A มากกว่า B หรือเขียนได้เป็น A มากกว่า B ก็ต่อเมื่อ A ลบ B เนี่ยเป็นจำนวนนับ อืม แล้วก็ B มากกว่า A ก็คือ B มากกว่า A ก็ต่อเมื่อ B มากกว่า A แบบนี้ อืม คราวนี้เราก็รู้บทนิยามแล้ว เราก็ไปพิสูจน์กันเลย ก็คือขาไปก็จะได้เป็นสมมุติ A น้อยกว่าศูนย์และ เอ เอ็กซ์ มากกว่า เอ วาย เนื่องจาก A น้อยกว่าศูนย์หรือว่า ศูนย์ มากกว่า A ก็จะได้ว่า ศูนย์ ลบ A เป็นจำนวนนับ อืม ซึ่งนั่นก็คือ ศูนย์ ลบ A มีค่าเท่ากับลบ A ดังนั้นลบ A ก็จะเป็นจำนวนนับเช่นเดียวกัน และ เอ เอ็กซ์ มากกว่า เอ วาย นั่นก็คือ เอ เอ็กซ์ ลบ เอ วาย เนี่ย เป็นจำนวนนับ อืม ดังนั้นเราก็จะได้ เอ เอ็กซ์ มากกว่า เอ วาย คราวนี้เราก็จะมาทำให้ เอ วาย เนี่ยหายไปโดยการที่เราจะบวกตัวผกผัน ไปทั้งสองข้างของสมการ ก็คือเราจะบวกตัวผกผันของ เอ วาย ก็คือเราจะบวกลบ เอ วาย เข้าไป ก็จะได้เป็น เอ เอ็กซ์ บวกกับลบ เอ วาย มากกว่า เอ วาย บวกกับลบ เอ วาย อืม แล้วก็จะได้เป็น เอ เอ็กซ์ บวกกับลบ เอ วาย มากกว่า เอ วาย บวกกับลบ เอ วาย ก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์ อืม ดังนั้นเราก็จะได้ว่า A ก็จะคูณอยู่กับ x ลบ y มากกว่า ศูนย์ ซึ่งตรงนี้ก็จะมาจากการที่เราใช้สมบัติการแจกแจง ก็คือดึง a ก็จะได้เป็น a แล้วก็ y บวกเจอลบก็จะกลายเป็นลบ ก็จะได้เป็น x ลบ y นั่นเอง อืม ซึ่งเมื่อสักครู่จะเห็นได้ว่าเราบวกตัวผกผันไปทั้งสองข้างของสมการ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าเราสามารถบวกอินบวกตัวผกผันการบวกเนี่ยไปทั้งสองข้างของสมการได้หรือไม่ ซึ่งข้อความนี้เราสามารถพิสูจน์ได้ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปพิสูจน์กัน ก็คือ ถ้า A มากกว่า B แล้ว A ลบ C มากกว่า B ลบ C เราก็มาพิสูจน์กันเลยก็คือการพิสูจน์ อืม เราก็จะให้ A B C เป็นจำนวนเต็ม จาก A มากกว่า B ก็จะได้ว่า A ลบ B เป็นจำนวนนับ และ A ลบ C มากกว่า B ลบ C ก็จะได้ว่า A ลบ C ลบกับ B ลบ C ก็เป็นจำนวนนับ นั่นคือ A ลบ C ลบกับ B ลบ C อืม เราก็จะได้เป็น A บวกกับ ลบหนึ่งคูณ C ลบ กับ B บวกกับลบหนึ่งคูณ C คูณ C อืม เราก็ จะได้เป็น A บวกกับ ลบหนึ่งคูณ C บวก เราจะ เปลี่ยนจาก ลบตรงนี้ให้กลายเป็นบวก ก็คือจะได้เป็นบวก ลบ b บวกกับ ลบหนึ่ง คูณ c อืม ก็ จะเท่ากับ a บวกกับ ลบหนึ่ง คูณ c บวกกับ วงเล็บใหญ่ ก็คือ จาก ลบตรงนี้เราก็ใส่เป็นลบหนึ่ง คูณอยู่กับ b บวกกับ ลบหนึ่งคูณ c ปุ๊บ แล้วก็วงเล็บใหญ่ โอเค แล้วก็ แล้วก็จะได้เป็น a บวกกับลบหนึ่งคูณ c บวกกับ แล้วก็ คูณหนึ่งคูณลบหนึ่งกระจายเข้าไป ก็จะได้เป็น ลบหนึ่งคูณ b บวกกับ ลบหนึ่งคูณลบหนึ่งคูณ c อืม จากนั้นเราก็จะได้เป็น a บวกกับ ลบหนึ่งคูณ c บวกกับ ลบหนึ่งคูณ b ซึ่งตรงนี้ลบหนึ่งคูณลบหนึ่งก็จะได้เป็นหนึ่ง ซึ่งข้อความนี้เราก็พิสูจน์มาแล้วก็คือทำไมลบเจอลบถึงได้บวก ดังนั้นก็จะเหลือเป็น c คราวนี้เราก็จะใช้สมบัติการเปลี่ยนหมู่ ซึ่งจะได้เป็น a บวกกับ ลบหนึ่งคูณ c บวกกับ ลบหนึ่งคูณ b บวกกับ c คราวนี้เราก็จะใช้สมบัติการสลับที่การบวก ก็คือจะได้เป็น a บวกกับ ลบหนึ่งคูณ b บวกกับ ลบหนึ่งคูณ c บวกกับ c ต่อไปเราก็จะใช้สมบัติการเปลี่ยนหมู่ ก็จะได้เป็น a บวกกับ ลบหนึ่งคูณ b บวกกับ ลบหนึ่งคูณ c บวก c อืม พอมาถึงตรงนี้เราก็จะเห็นได้ว่า ลบหนึ่งคูณ c บวกกับ c ก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์ ดังนั้นก็จะเหลือ a บวกกับ ลบหนึ่งคูณ b ดังนั้นก็จะได้เป็น a บวกกับ ลบ b ซึ่งบวกเจอลบก็จะได้เป็นลบ ก็จะเหลือเป็น a ลบ b คราวนี้เราก็สามารถสรุปได้เลย ก็จะได้เป็น ดังนั้น a ลบ b เป็นจำนวนนับ ดังนั้น a เอาใหม่ตรงนี้นั่นคือ a ลบ c เป็นจำนวนนับ ดังนั้น a ลบ c ลบกับ b ลบ c เป็นจำนวนนับ อืม ตอนนี้ขาไปเราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะไปทำขากลับกัน เราก็จะไปพิสูจน์ขากลับกันก็คือเราจะสมมุติ a น้อยกว่าศูนย์หรือศูนย์มากกว่า a ก็จะได้ว่าศูนย์ลบ a เนี่ยเป็นจำนวนนับ และลบ a ก็เป็นจำนวนนับ และจาก x น้อยกว่า y หรือ y มากกว่า x จะได้ว่า y ลบ x เนี่ยเป็นจำนวนนับ โอเค เนื่องจากลบ a คูณกับ y ลบ x เป็นจำนวนนับ อืม ต่อไปเราก็เอามาเขียนใหม่ ลบ a คูณกับ y ลบ x ก็จะมีค่าเท่ากับ แล้วก็จะเปลี่ยนการลบตรงนี้ให้อยู่ในรูปของการบวกก่อน ก็จะได้เป็นลบ a คูณกับ y บวกกับลบหนึ่งคูณ x อืม จากนั้นเราก็คูณลบ a กระจายเข้าไป คูณกระจายเข้าไป เราก็จะได้เป็นลบ a คูณ y บวกกับลบ a คูณกับลบหนึ่งคูณกับ x อืม เราก็จะใช้สมบัติการเปลี่ยนหมู่ก็คือจะได้เป็นลบหนึ่งคูณกับ ay บวกกับลบหนึ่งคูณ a คูณกับลบหนึ่งคูณ x ตรงนี้เราใช้สมบัติการเปลี่ยนหมู่ แต่ตรงนี้เราแค่เปลี่ยนจากลบ a ให้อยู่ในรูปของลบหนึ่งคูณ a คราวนี้เราก็จะได้เป็นลบ ay บวกกับเราก็จะเห็นว่าลบคูณอยู่กับลบก็จะได้เป็นบวกก็จะได้เป็นบวก ax คราวนี้เราก็จะใช้สมบัติการสลับที่การบวกก็จะได้เป็น ax บวกกับลบ ay ก็จะมีค่าเท่ากับ ax ลบ ay นั่นก็คือ ax ลบ ay เป็นจำนวนนับ เราก็จะได้ว่า ax มากกว่า ay อืม ดังนั้นเราก็สรุป ถ้า a น้อยกว่าศูนย์และ x น้อยกว่า y แล้ว ax มากกว่า ay ซึ่งเมื่ออันนี้พิสูจน์ขากลับเสร็จเรียบร้อย ต่อไปเราก็จะสรุปทั้งของขาไปแล้วก็ขากลับก็จะได้เป็น สรุปได้ว่า ถ้า a น้อยกว่าศูนย์แล้ว ax มากกว่า ay ก็ต่อเมื่อ x น้อยกว่า y นั่นเอง โอเค ข้อนี้เราก็ทำเสร็จเรียบร้อย ไว้เรามาเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย
เติม